การนั่งภาวนา อย่าให้จิตใจเกียจคร้านภาวนา จิตใจอันใดที่เกียจคร้านภาวนาให้พากันละทิ้ง อย่าไปตัวตาม การนั่งภาวนาเป็นการ ทำความสะอาด ในดวงใจ ก็ใจ มนุษย์คนเหล่านั้น มันเก็บเอาอารมณ์ เรื่องราวที่ไม่เป็นสาระประโยชน์ เข้ามาไว้ในหัวใจ แล้วจิตใจมันก็ยุ่งอยู่ กับอารมณ์เรื่องราวนั้นๆ เพราะไม่จาโคไม่เสียสละออกไป จงปล่อยวางเรื่องราวอดีตอนาคตออกไปให้หมดสิ้น รวมกำลังจิตใจของเราในเวลานี้ ให้มารวมมาสงบอยู่ได้ทุกลมหายใจ ลมหายใจมีอยู่ที่ไหนก็จิตใจมีอยู่ที่นั่น ถ้าหมดลมหายใจจิตใจก็อยู่ไม่ได้ในร่างกายนี้ ลมเข้าไป ลมออกมา ธาตุลมนี้เป็น อุบายธรรมกรรมฐานอันสำคัญยิ่ง ด้วยเหตุนี้เมื่อพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา จะได้ตรัสรู้นั้น แรกพระองค์ลำพึงในพระทัยใจของพระองค์ว่า พระองค์ท่านจะเอาอุบายธรรมอันใดเล่า มาเจริญภาวนา ในขณะนั้นก็ พระธรรม คำสั่งสอน ก็ผุดขึ้นมาในจิตใจของพระองค์ ว่าไม่ต้องไปหาธรรมที่ไหนแล้ว ก็ลมหายใจเข้าออกมีอยู่ ให้กำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอุบายธรรมภาวนา คือต้องมีสติระลึกอยู่ วันนี้ลมเข้าไป เวลาลมออกมาก็นึกว่าลมนี้ออกมา ดวงจิตดวงใจของผู้นึกผู้เจริญมันก็อยู่ที่นั้น มีความรับรู้อยู่ว่าลมเข้าลมออก พระองค์ก็ควบคุม ไม่ให้จิตใจฟุ้งซ่านออกนอกเรื่องนอกราว มารวมมาสงบอยู่ที่ลมหายใจ แล้วก็มองเห็นว่าลมหายใจเข้าออกนี้ เป็นการตักเตือนมรณะกรรมฐาน เพราะว่ามรณะกรรมฐานคือความตายมันอยู่ที่ลมหายใจ ถ้าเกิดลมหายใจปิด สูดเข้าไปไม่ได้ก็ตาย เหตุนั้นความตายนี้พระองค์ก็กำหนดได้ทุกลมหายใจเข้าและออก มองเห็นว่ามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วก็มีลมหายใจเข้าออกอยู่ ก็ลมหายใจเข้าออกนี่แหละเป็นบทภาวนา อานาปานุสติกรรมฐาน แต่เมื่อจิตใจของผู้ปฏิบัติไม่รวมไม่สงบเข้ามาอยู่ที่ลมหายใจ ก็ละส่งแส่สายไปว่าพระธรรมกรรมฐานอยู่ที่ไหน หาไปภายนอกไม่มี ต้องทวนกระแสน้ำจิตน้ำใจเข้ามาภายใน หมายถึงลมหายใจเข้าออกมีอยู่ที่ตรงไหน ก็ที่ตรงนั้นแหละเป็นที่ภาวนา ให้รวมกำลังเข้ามาตั้งในจิตใจของตัวเอง ไม่ต้องไปหาที่อื่น ทุกขังอริยสัจจังทุกมันมีอยู่ที่กายวาจาจิตที่รูปนามกายใจของคนเรานี่เอง แต่จิตใจไม่รวมไม่สงบไม่ทวนกระแสเข้ามา ก็เลยดิ้นรนวุ่นวายไปตามกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาอันมันมาหลอกลวง ให้ใจของผู้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานเคลื่อนที่ออกไปที่อื่น พระองค์จึงให้ทวนกระแสน้ำจิตน้ำใจของตนเข้ามาภายใน ว่าจิตใจอยู่ที่ไหน ก็ให้ทวนกระแสเข้ามาที่นั้น ปัจจตังแปลว่าจำเพาะจิต เวทิตโพพึงรู้แจ้งปัจจตังจำเพาะจิตนี้ ไม่ต้องไปคิดหาที่อื่นมันมีอยู่ที่ใจเราทุกคน เท่ากันกับว่าพระองค์ชี้ลงไปว่านี้นี้อยู่ที่นี้ จิตดวงที่รู้อยู่เดี๋ยวนี้เวลานี้แหละ รวมกำลังเข้ามา มองเห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้และความตาย มันขยับเข้ามาอยู่เรื่อย ไม่ใช่มันห่างไกลเหมือนเราคิดเอาหมายเอา ชราพยาธิมรณะนั้นมันอยู่ใกล้ที่สุด เกิดปิดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดก็ตายเมื่อนั้นเวลานั้น อายุสังขารของคนเหล่านั้นไม่ใช่ว่า วันคืนเดือนปีที่เรานับกัน วันคืนเดือนปีมันไม่หมดไปไหนหรอก หมดวันนี้หมดคืนนี้คืนหน้ามันก็มีมา หมดจริงๆก็คือชีวิตของคนเรานี่แหละมันหมดไปหมดไป คืนหนึ่งพ้นไปมันก็หมดไป เหมือนจุดธูปเทียน จุดแล้วมันก็ไหม้ไปสิ่งที่มันไหม้ไปมันก็หมดไป วันคืนเดือนปีไม่หมดไปดูเราเกิดมากี่สิบปีแล้วก็มี ไม่เห็นมันหมดไปไหนก็มีอยู่เท่าเก่า แต่ชีวิตลมหายใจของคนเรามันหมดไปจริง มีความแก่ความชราชำรุดทรุดโทรมอยู่ทุกเวลา มันหมดไปหมดไป เท่ากันกับว่าตัวเราที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เหมือนไฟมันไหม้ ธูปไหม้เทียนไหม้ขอนไม้ยังเหลือแต่ขี้เถ้ามันเท่านั้น ที่เราเห็นว่ายังมีอยู่มันเหลือเหลือแต่ขี้เถ้ามันเท่านั้นเหมือนไฟไหม้ไม้ไหม้อะไรแล้วมันเหลือขี้เถ้ามัน ฉะนั้นอย่ามาไว้อกไว้ใจกับขี้เถ้ามันเลย รีบเร่งภาวนาเข้าไป ใครจะว่าดิบว่าดีที่ไหนก็อย่าไปเชื่อไปหลงไม่มีอะไรดิบดีในโลกนี้ มีแต่ชราความแก่ มีแต่พยาธิโรคาความเจ็บไข้ได้ป่วย มีแต่มรณะกรรมฐานมันย่ำยีเข้ามาอยู่ทุกขณะทุกเวลา อย่าเข้าใจว่าเราห่างไกลต่อความตาย ความตายนั้นแล้วว่ามันติดพันอยู่ไม่เลือกเวลาเลย เหมือนไฟไหม้ป่าเหมือนไฟไหม้ ไม้ทั้งหลาย ไม่ได้หยุดไม่ได้ยั้ง ชราพยาธิมรณะมันติดตามอยู่ทุกเวลา ยังเหลือแต่มันจะปิดลมหายใจ ให้มันหยุดไปเท่านั้น ไม่ควรประมาทไม่ควรง่วงเหงาหาวนอน จงดูจิตใจของตัวอยู่ทุกเวลา ดูความประพฤติทางกาย ดูที่เราพูดจาปาศัยผิดถูกชั่วดีอย่างไรก็ให้ดูตรงนี้แหละ เอามันทุกลมเข้าทุกลมออก ไม่ปล่อยให้ขาดสติสัมปชัญญะไป ไม่ต้องไปถามที่ไหนถามดวงใจอันมันเฝ้าอยู่ในรูปร่างกายนี้แหละ ถามเข้าไปภายในสงบลงไปที่จิตใจ ดวงที่มีความรู้อยู่ในตัวในใจ ถ้าสังเกตให้ดีเสียงจะเปลี่ยนเสียงภายนอกภายในอะไรก็ตาม เมื่อดังขึ้นแล้วก็ผ่านไปในอากาศ ผู้ใดมีหูดีหูไม่ตึงไม่หนวกเสียงมันก็ผ่านเข้าไป มันมีโยที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนเรานี่เอง ไม่ต้องไปเสาะแสวงหาที่อื่นมันไม่มี ปริมณฑลหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบนี่แหละ เป็นที่อยู่ของพระธรรม พระวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ประดิษฐานอยู่ในที่อื่น ประดิษฐานอยู่ที่กายวาจาจิตของมนุษย์นี่เอง จงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจ ดวงผู้รู้อยู่นั้นมารวมมาสงบ มาตั้งมั่นมามีสติความระลึกได้ ทุกอย่างทุกประการที่มันกระทบตากระเทือนหูทุกสิ่งทุกอย่างคอยระมัดระวัง ไม่ให้จิตใจหลงไหลไปกับความยินดีเพลิดเพลินไปตามอารมณ์ เมื่อสิ่งใดไม่เป็นไป ในส่วนที่ ดีมันก็เกิดเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนขึ้นมา มันทุกข์ที่ไหน เดือดร้อนที่ไหน ใจไม่สงบใจไม่เลิกไม่ละไม่ปล่อยไม่วางนั่นเองมันเป็นก้อนทุกข์กองทุกข์อยู่ในใจ ถ้าจิตใจดวงผู้ภาวนาอยู่มีความเพียร พยายามอยู่ในจิต มีสมาธิจิตตั้งมั่นลงไปจริงๆมันก็อยู่ที่นี้แหละ ไม่ต้องไปหาหาที่อื่นมันไม่มี หาเข้ามารวมเข้ามาสงบที่กายที่วาจาที่จิตที่ใจ มันเต็มอยู่ในร่างกายแหละแต่ว่าไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเข้าใจ เพราะจิตใจไม่ได้มาเพียรเพ่งดูที่นี่ไปเพ่งดูที่อื่น ไปเห็นความทุกข์สร้างความทุกข์ขึ้นมาว่าเป็นความสุข แท้จริงมันสร้างความทุกข์เหตุแห่งความทุกข์ให้เกิดมีขึ้น เมื่อเกิดมีขึ้นมาแล้วก็หลงไปตามเหตุแห่งความทุกข์อันนั้น มันไม่มีทางจบได้ จบก็คือว่าสงบใจได้ก็ได้ที่นี้สงบใจไม่ได้มันก็ไม่ได้อยู่นั่นแหละ ฉะนั้นไม่ให้มันออกนอกเรื่องนอกราว ปริมณฑลหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบ คือร่างกายตัวตนมนุษย์นี่เอง ชราพยาธิมันมีอยู่ที่นี่ ความเจ็บไข้ได้ป่วยโรค นับอย่างไม่ได้ก็มันมีเต็มอยู่ในที่นี้ จะเข้าใจว่ามันไม่มีมันยังไม่แสดงออกมาก็เหมือนว่าไม่มี ถ้าไม่มีทุกข์ไม่มีร้อนอยู่นี่มันเอามาจากไหน นั่นก็ต้องมีอยู่ที่นี่แหละ มีอยู่ที่จิตไม่สงบจิตไม่ตั้งมั่น จิตหันเหไปกับอารมณ์กิเลสที่มันไหลผ่านมาสู่จิตนั้น จิตมันก็ดิ้นไปตามอารมณ์เรื่องราวต่างๆไม่จบไม่สิ้น เพราะจิตไม่สงบระงับจิตไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ จิตไม่มีปัญญามีแต่ความลุ่มหลงมัวเมาตามภาษาจิตหลงอันนั้น แล้วก็หลงมาแล้วในโลกนี้นับไม่ถ้วน ยังจะหลงต่อไปไม่จบไม่สิ้น อย่าได้ตามไปเลย รวมกำลังเข้ามาตั้งทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่นในธรรมะปฏิบัติจริงจัง แล้วก็จะเข้าใจ จะเห็นจิตเห็นใจเห็นกายเห็น ร่างกายอันแสดงบทบาทแห่งความทุกข์อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าจิตไม่รู้ไม่เห็นจิตมันหลงมันเมาไปแล้วมีอยู่ก็เหมือนไม่มี เพราะมันขาดสติสัมปชัญญะขาดสมาธิคือจิตตั้งมั่น ขาดปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขารจิตมันก็ว่าวุ่นไปตามอำนาจกิเลส กิเลสพายืนกิเลสพานั่งกิเลสพานอน กิเลสพาให้ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในสังสารจักร วนไปเวียนมาอยู่ในอาการอันเก่า ไม่มีอะไรในโลกนี้เป็นของใหม่ ลักษณะอาการของกิเลสมันอยู่ในวงจร ตลอดเวลามันออกจากวงจรวุ่นวายไม่ได้ เลยเห็นว่าเป็นความสุขสะดวกสบายในจิตใจของตัวเองที่คิดนึกอยู่ตามอารมณ์นั้น มันก็เป็นความหลงติดต่อกันไปไม่มีที่สุดที่สิ้น เมื่อจิตไม่สงบอะไรอะไรมันก็ไม่สงบละ ถ้าจิตดวงนี้สงบตั้งมั่นลงไปในจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องสงบตั้งมั่นไปหมด จงตั้งอกตั้งใจเอาจริงเอาจังในจิตใจของตนให้ได้ ตั้งตัวขึ้นมาตั้งใจขึ้นมา อย่าให้มันง่วงมันซึม ความง่วงความซึมนั้นมันเป็นเหตุเป็นปิปัจจัยให้มีความลุ่มหลง ยึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในชื่อในเสียงในญาติในตระกูลใน สมมุติต่างๆที่มนุษย์คนเราสมมุติขึ้นมา แล้วสมมุติอันนั้นมันก็วนเวียนให้จิตใจที่ยังลุ่มหลงมัวเมา เห็นเป็นดิบเป็นดีไป ไม่เห็นชราความแก่ อันมันเกิดดับอยู่ในตัวนั้น ไม่เห็นพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในตัว ไม่เห็นความตายคือว่าธาตุขันธ์ร่างกายที่เราว่าเจริญขึ้น แม้จะเจริญขึ้นก็ตามมันก็ตายเป็นลำดับลำดับ มาอยู่ มันแก่ไปทุกขณะทุกเวลา ไม่ได้อยู่เฉยๆอย่างเราคิดเห็น อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นท่านจึงให้มองเห็นว่า ชราพยาธิมรณะ มันแทรกอยู่ในกายวาจาจิตของคนเราทุกวันเวลาไม่ได้หนีไปไหน เราต้องตั้งใจขึ้นมา กำหนดจิตใจให้ตั้งมั่น อย่าได้หวั่นไหวสั่นสะเทือนไปกับเรื่องใดๆทั้งหมด ทุกลมเข้าทุกลมออก ให้เป็นผู้มีสติความระลึกได้ มีสมาธิคือจิตตั้งมั่นให้ได้ มีปัญญาความเฉลียวฉลาดรอบรู้ในสิ่งต่างๆไม่ให้จิตมันออกไปนึกคิดพัวพันดิ้นรนวุ่นวายไปตาม อำนาจกิเลสมารสังขารมารอีกต่อไป เรียกว่าพุทธธรรมสังฆะอยู่ที่นี้ อยู่ที่ตัวอยู่ที่ใจทุกๆคนนั่นเอง แต่ถ้าไม่รวมมาไม่สงบมามันก็เพลินไปภายนอก หรือมันก็เศร้าโศกไปตามเรื่องทุกข์เรื่องยากลำบากลำคาญ ตามธรรมดาของธาตุขันธ์รูปนาม มันเลยพลอยเป็นทุกข์ไปหมด เพราะจิตไม่ออกไม่รวม ไม่แยกมาอยู่ในตัวในใจ ไม่มาเห็นหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาภายใน มันเห็นไปภายนอกหลงไปกับเรื่องราวภายนอก ทีนี้ก็วน วนเวียน มันวนไปเวียนมาอยู่ในอาการอันเก่า ในชราพยาธิมรณะอันเก่านั่นแหละ แล้วก็เป็นทุกข์เป็นความเดือดร้อนขึ้นมา สบายกายนิดหน่อยสบายใจนิดหน่อยก็ฟุ้งซ่านรำคาญ ฉะนั้นต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา อย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอในดวงจิตดวงใจเลย พุทโธอยู่ที่ใจธัมโมอยู่ที่ใจสังโฆอยู่ที่ใจ พุทโธภายในมีอยู่ตลอดเวลา ธัมโมภายในมีอยู่ตลอดเวลาสังโฆภายใน มีอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อจิตใจของผู้ภาวนาไม่รวมไม่สงบ ไม่น้อมนำมาภายในก็เลยได้ลุ่มหลงมัวเมามืดมิดปิดหนทาง ไม่มองเห็นชราพยาธิมรณะ อันเป็นภัยคุกคามชีวิตของคนเราอยู่เลย นี่ให้ทุกๆลมหายใจอย่าได้พลั้งเผลอ จงมีสติทุกลมหายใจ จงมีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิทุกลมหายใจ ทุกขณะทุกเวลาเรียกว่าตกอยู่ในความไม่ประมาทมัวเมาเท่านั้น ถ้าความประมาทมัวเมาเข้ามาทับถมแล้วก็ ไม่รู้ทิศไม่รู้ทาง ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโค